ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครที่แบตเสื่อมแบตหมดเร็วนะครับชาร์จบ่อยมือถือร้อนอาการต่างๆนะครับเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับถ้าใครที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับนายช่างจนมีเทคนิคนะครับอีกหนึ่งเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะครับวิธีถนอมแบตเตอรี่นะครับให้แบตเตอรี่ใช้ได้นานให้อยู่กับเรานานยิ่งขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆไปที่เมนูตั้งค่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่เมนูตั้งค่าเลยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆมาที่จอภาพนะครับหาคำว่าจอภาพนะครับกดเข้าไปนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับให้เรามาดูที่ความสว่างหน้าจอนะครับความสว่างหน้าจอนะครับถ้าใครปรับไว้เยอะนะครับปรับไว้เยอะไม่ค่อยชัดนะครับอ่าเห็นไหมครับปรับไว้เยอะรู้สึกว่ามันมองไม่ค่อยชัดก็ต้องปรับเยอะหน่อยเห็นไหมครับแสงมันจะเยอะนะครับเมื่อไหร่นะครับที่แสงหน้าจอมันเยอะนะครับมันมากจนเกินไปนะครับแต่เราก็ชอบแบบนี้เพราะมันเห็นได้ชัดนะครับเมื่อไหร่ที่แสงหน้าจอทำงานเยอะนะครับทำงานเกินครึ่งอ่าเอาทำงานเกินครึ่งอ่าแบบนี้นะครับมันจะกินแบตเยอะนะครับมันจะกินแบตเยอะนะครับนายช่างจนแนะนำให้เราปรับไม่เกินครึ่งแล้วกันนะครับก็จะได้ช่วยให้การกินแบตเตอรี่ลดน้อยลงนะครับเมื่อไหร่ที่กินแบตเยอะนะครับกินแบตเยอะแบตหมดเร็วเราก็ต้องชาร์จบ่อยนะครับมือถือของเรานะครับหรือแบตเตอรี่ของเรานะครับจะมีรอบชาร์จนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยรอบประมาณนี้นะครับยิ่งชาร์จบ่อยอายุของแบตเตอรี่จะลดลงลดลงลดลงนะครับจนเสื่อมไปในที่สุดนะครับประมาณนี้อ่าตัวนี้นายช่างจนแนะนำให้ไม่เกินครึ่งนะครับอ่าไม่เกินครึ่งนึงก็ได้นะครับก็จะช่วยให้แบตเตอรี่ของเราดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าวิธีที่สองนะครับมาที่หมดเวลาหน้าจอนะครับเพื่อนๆเคยมาดูเมนูนี้หรือเปล่านะครับหมดเวลาหน้าจอหมดเวลาหน้าจอคืออะไรนะครับก็คือว่านะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับหน้าจอจะดับไปเองนั่นเองนะครับอ่าย้ำอีกทีนะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใช้มือถือหน้าจอจะดับไปเองในโหมดนี้นะครับ โหมดนี้นายช่างจนตั้งไว้อยู่ สามสิบ วินาทีเห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้ใช้ปุ๊บวางไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ หน้าจอถึงจะดับ เห็นไหมครับ ก็เราก็เข้าไปนะครับ ตั้งไว้ให้น้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดนะครับ ถ้าใครมี ห้า วินาทียิ่งดีนะครับ ลองดูนะครับ ตั้งให้น้อยที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะตั้งเป็น สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ หมดเวลาหน้าจอก็เป็น สิบห้า ก็คือน้อยสุดของหน้าจอเลยนะครับ น้อยสุดของมือถือรุ่นนี้นะครับ การตั้งอย่างนี้ก็จะช่วยให้การใช้งานของแบตเตอรี่ลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันปิดหน้าจอเร็วนั่นเองนะครับอ่ะวิธีต่อไปนะครับก็คือ ภาพพื้นหลังนะครับ ภาพพื้นหลัง ลองเข้าไปดูที่ภาพพื้นหลังนะครับ ถ้าใครที่ ถ้าใครที่มีภาพพื้นหลังแบบสีดำนะครับ อันนี้คือสีขาวใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ภาพพื้นหลังเป็นสีดำนะครับ ก็จะช่วยลดนะครับ ลด ลดปัญหาแบตเสื่อมนะครับ ช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ภาพพื้นหลังก็สำคัญนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอา สาม เทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วมือถือเพื่อนๆก็จะประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น ก็ช่วยให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายช่างจนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เจอปัญหาแบตเสื่อมแบตหมดไวอยู่นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ของนายช่างจนไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนายช่างจนนะครับ เทคนิคต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีนะครับ จะมีเทคนิคอะไรนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะครับทำให้มือถือของเราอยู่ได้นานนะครับ อยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่ต้องซ่อมบ่อยนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ